เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้กิจกรรมใหม่มาอีกแล้ว เติมครบรับคุ้ม เติมเพชร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้ skin รถบิ๊กฟุต โอ้โห ทำไมวันนี้ จี เอ็ม ใจดีจังเลยครับเนี่ย แต่ว่าระยะเวลากิจกรรมมีแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เอาเป็นว่าผมเติมก่อนเลยละกัน เพราะเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะบั๊กเหมือนกับตัวละครอีกหรือเปล่านะฮะ ก็จัดไปครับ คือกิจกรรมแบบนี้ผมชอบนะคุณผู้ชม กิจกรรมเติมเพชรแล้วก็ได้ของเลยเนี่ย มันรู้สึกคุ้มกว่าปกติไง ถึงจะรู้ว่า จี เอ็ม คุ้มก็เถอะ คือเติมแล้วได้ของปุ๊บ ส่วนเพชรที่เราเติมไปเนี่ยเราก็เก็บไปซื้อของอย่างอื่นได้อีกนะครับ เนี่ยแล้วคุณผู้ชมดูดิ skin นี้คือแบบไม่ได้ขี้เหร่เลยนะเนี่ย มีเอฟเฟกต์ไฟด้านหน้าด้วยสว่างวาบมาเลย ไฟซีนอนบ่นี่ แล้วก็สามารถจดจำตำแหน่งที่รถจอดได้ด้วยนะครับ แล้วดูสีล้อแม็กม่วงมาเลยนะครับเนี่ย และด้านหลังก็มีเอฟเฟกต์ไฟวิ่งวิบวับวิบวับ เวลาขับจริงนี้น่าจะเฟี้ยวน่าดู เดี๋ยวเข้าไปดูรถกันดีกว่าคุณผู้ชม ในโซนนี้หาง่ายสุดแล้วนะ เพราะถ้าไปเล่นใน map นี่มันต้องรอจาก Adopt นะครับ เอ้าแล้วบิ๊กฟุตผมไปไหนครับเนี่ย ทำไมไม่มีเลยอ่ะ มีรถสะเทินน้ำสะเทินบกมาตั้ง สามสี่ คัน เอ้า จี เอ็ม เอาบิ๊กฟุตไปไหนอะครับ เขาว่าออกไปแล้วเหรอ หรือว่ามีคนขับไปเล่น นี่ผมก็มาคนแรกของห้องเลยนะเนี่ย หรือว่ามันสุ่ม drop เดี๋ยวถามคนแถวนี้ดีกว่าเผื่อว่าเขาจะรู้ว่าบิ๊กฟุตผมไปไหน บิ๊กฟุตไปไหน ไม่รู้ เอ้า คนในนี้ก็ไม่รู้ แล้วบิ๊กฟุตมันจะไปไหนได้อะครับเนี่ยคุณผู้ชม เมื่อกี้ตอนผมเข้ามาก็มีผมคนเดียวนะ แล้วสักพักหนึ่งคนก็มาเต็มเลย แต่ว่าทำไมตอนกลางคืนในโซนแลดูวุ่นวายจังเลยครับเนี่ย แป๊บเดียวสิบห้าคน ช่วยด้วย ให้ช่วยอะไรอะ ยุงกัดหรือเปล่า ตอนกลางคืนด้วย ดูท่าแล้วยุงน่าจะกัดแน่นอน เดี๋ยวพี่โดจะกางมุ้งให้นะ ยุงจะได้ไม่กัด <laughs> เอ้า มุ้งหายแล้วอยู่ได้แป๊บเดียว ปักธงโชว์ไปหนึ่งที นี่มันแก๊งชุดขาวป่ะนี่ เอฟ ซี เจอพี่พศอีกแล้ว เจอกันตอนไหนเนี่ย <laughs> จำบ่ได้ นานๆเข้ามาทีหนึ่ง บิ๊กฟุต ไปไหน น้องๆเขาอาจจะรู้นะ เพราะว่าพวกนี้เขาน่าจะเล่นในโซนบ่อย มีคนขโมยไปละ เอ้า มีคนขโมยไปได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้พี่เข้ามาคนแรกจริงๆนะ เมื่อกี้ในห้องยังไม่มีใครเลยอะ พี่มาช้า เฮ้ย พี่มาคนแรกจริงๆ คือเมื่อกี้ตอนเข้ามามันไม่มีคนจริงๆนะคุณผู้ชม หรือว่ามันแบบรอโหลดอยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันไม่น่ามีคนขับไปได้นะ ผมว่ามันอาจจะ random drop แหละ ห้องนี้น่าจะไม่มีบิ๊กฟุตนะครับ แล้วเหมือนว่างอะแก๊งนี้ ดูมายืนเต้นกันอยู่ ไม่หลับไม่นอนเนี่ยพวกเราอะ พรุ่งนี้ไม่ไปเรียนหรืออย่างไร ตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ผมเติมตังค์เสร็จแล้วผมก็กะจะเข้ามาดูบิ๊กฟุตโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย พี่ตุ๋นล่ะ อ๋อ พี่ไข่ตุ๋นเหรอ ติดหญิง พี่ไข่ตุ๋นติดหญิง ท้อแทน <laughs> ขำกันใหญ่ พี่ไข่ตุ๋นไม่รู้เหมือนกันนะ ตอบมั่ว พี่ไข่ตุ๋นติดหญิง <laughs> พี่เขามาเปล่าพี่ ไม่ได้มาหรอก พี่ไข่ตุ๋นน่าจะไปนอนแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวแกล้งน้องเขาต่อดีกว่า ไปหม้อห้องอื่นอยู่ <laughs> แกล้งอำพี่ไข่ตุ๋น แต่จริงๆแล้วน่าจะไปนอนแหละคุณผู้ชม ช่วงนี้พี่ไข่ตุ๋นนอนไวนะครับ เราก็อำซะเสียเลย <laughs> น้องๆเขาขำ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นเรื่องจริง หรือว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าในโซน พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ปกติพี่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ กกก อีหยังวะ กกก ไก่ เอ้า อีหยังวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโดนด่าไก่ซะงั้น อะไรกันครับเนี่ย เขาคือใครอะอยู่ดีมาว่าผมไก่อะคุณผู้ชม ผมไม่ได้ไก่นะ ผมแค่เป็ด เป็ดกับไก่มันไม่เหมือนกันนะ ไก่ เอ้า อะไรของเขาอะอยู่ดีก็มาว่า เออ ปาดคอด้วย เจอแก๊งชุดขาวปาดคอใส่อะ เออ เออ ผมมีองครักษ์อะคุณผู้ชม อยากทำคลิปกับพี่ นี่ไง เดี๋ยวได้ออกคลิปนี้เลย คลิปตามหารถบิ๊กฟุตเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะมีประเด็นเนี่ย ยืนอยู่เฉยๆก็โดนคนด่า คุณผู้ชมดูดิ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร ลงไปเล่นก็โดนด่า เข้ามาในโซนก็ยังจะโดนอีกเหรอ คืออะไรยังไงกันไกลไข่ผ้าไหมหรือเรือใบหรือมอเตอร์ไซค์ หึ หึ มาว่าผมไก่ทำไม หึ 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 ไก่เหรอ หึ หึ ไก่เหรอ ปักธงกระแทกหน้าไปหนึ่งที
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win.
เออปาดคอด้วยปาดคอด้วยยังไงยังไงหึงงงงงงงเอาเอาเอาวิ่งหนีวิ่งหนีเอาวิ่งหนีเฉยคุณผู้ชม อะไรกันครับเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่ปักธงแค่นี้วิ่งหนีซะงั้นแบบนี้มันต้องตามตามตามเดี๋ยวเจอแฝดขาวแฝดขาวจัดการดิองครักษ์พิทักษ์ พี พี แซด เบ่งพลังใส่ทุบพื้นโชว์ไปหนึ่งที อะไรมองหน้ามองหน้าเต้นเย้ยมองหน้ากกกเกาะอะไรอีหยังกกกอะไรคือกกกครับเนี่ยมันเหมือนกกนหรือเปล่า ยังไงฮะมองหน้านี่อยากมีเรื่องหรือว่าอยากมีลูก หืมหืมหืมนี่ไก่มันต้องเต้นอย่างนี้ไก่นี่ป๊อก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  ยังยังยังไม่เลิกยังไม่เลิกเอาวิ่งไปไหนแล้ววิ่งหนีไปไหนแล้ว อะไรของเขาอ่ะ ด่าแล้วก็วิ่งหนี มานี่ดิเราอ่ะหืมหืมหืมมานี่ดิหืมป๊อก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  วิ่งไปไหนอ่ะมาเดี๋ยวยืนให้ด่าเลยเนี่ยป๊อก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  มีเปล่าวะท่าไก่อ่ะหืมหืมหรือจะเอาท่าปักธงหืมหืมหืมอะไรยังไงยังไงอ่ะเราป๊อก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  ผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่าคุณผู้ชม ห้องเมื่อกี้มันน่าจะบั๊กนะครับมันไม่มีรถอ่ะ นี่ไงห้องนี้มีบิ๊กฟุตแปลว่า จี เอ็ม เขายังไม่ได้เอาออกนะเนี่ยขับก่อนเลยนี่โหอย่างสวยมีไฟข้างหน้าแล้วก็มีไอ้เส้นวิบวับข้างหลังเหมือนในรูปตัวอย่างเลยอ่ะ ดูดิ โคตรเท่โหแล้วจอดตอนกลางคืนโคตรเด่นเลยดูดิคุณผู้ชม ถ้าขับแบบนี้ในสนามนี่ผมว่าโดนยิงแน่นอนไม่น่าจะเหลือ <laughs> สีคือแบบว่าล่อเป้าแป่นมาก ดูดิอย่างเด่นเลย สวยอ่ะ เฮ้ยผมว่าคุ้มนะโปรนี้ เติมตังค์ร้อยกว่าบาทก็ได้รถสวยๆไปขับเล่นแล้วนะครับใครชอบเล่นเป็นตี้นี่ยังไงก็ต้องบิ๊กฟุตอ่ะ มันขับลุยได้ขับชาร์จได้ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี อีกแล้ว จ้า เจอ เอฟ ซี ทุกห้องเลย เอ๊ยยังไงไอ้ไอ้หัวขาวนี่มันคนเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ไปไหนหัวขาวเนี่ย ใช่แก๊งแฝดเมื่อกี้ป่ะชื่ออะไรค่ะเอ้าแล้วบอกเป็น เอฟ ซี แต่ไม่รู้จักชื่อ ชื่อ ยุทธ <laughs> ชื่อยุทธ <laughs> <laughs> ชื่อจริงปะยุทธ เดี๋ยวเติมปะให้ <laughs> ขำกันใหญ่ว่าล่ะ รู้สึกจะดังนะเนี่ยชื่อเนี่ย ชื่อเล่นตู่ <laughs> ชื่อเล่นตู่ ไม่เกี่ยวแล้วหนึ่ง ชื่อเล่นตู่ก็มา ผมไม่เกี่ยวแล้วนะคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอตัวก่อนละกันนะ ผมยังอยากอยู่ข้างนอกไม่อยากอยู่ในห้องนะฮะ ไปละจ้า
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had some.